ไฟไฟไฟเท่านั้น ก็มีแต่ไฟ ไฟอย่างเดียว ที่ทนเธอไว้ ที่เอาเธออยู่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้เราจะมานะครับ recap นะครับผมเรื่องคลับสะพานไฟนะครับผมชื่อตอนว่ารักเลขคี่นะครับก็เป็นตอนจริงๆคลับสะพานไฟมีมาซีซั่นหนึ่งนะฮะนี่เป็นแบบว่าเป็นแบบซีซั่น2นะครับผมก็อีกซีซั่นก็ตลกมากซีซั่น2นี่ก็เคยว่าตลกเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้เป็นตอนที่2เนาะของซีซั่น2เนาะชื่อตอนว่ารักเลขคี่คือเป็นตอนที่มีน้องหยิ่นนะครับน้องวอแล้วก็น้องยุ่นนะครับผมแสดงด้วยกัน3คนเนาะก็ตอนเห็นออกมาเนี่ยคืออยากจะ react มากนะครับผมแต่มัน react ไม่ได้เนาะมันเป็นแบบมันติดลิขสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นก็คือทำได้แค่สุดทำได้มากสุดแค่ recap นะครับวันนี้ก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมา recap กันดีกว่าว่าเรื่องราวมันน่ารักขนาดไหนมันสนุกขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าเหมือนกึ่ง spoil ด้วยละกันสำหรับคนที่แบบว่าได้ดูมาแล้วนะครับผมก็เหมือนมาทบทวนเรื่องราวกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็เรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยความที่ว่าเรื่องของคลับสะพานไฟมันจะเกี่ยวกับเรื่องไฟที่คนเอามาเล่าให้ฟังอะเนาะ ในการที่ดีเจคือพี่เติ้ลเนาะแล้วก็แบบว่าคอยมารับสายของคนทางบ้านเนาะคอยมาเล่าเรื่องความรักที่มันดูโง่ๆดูงี่เง่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนจบก็จะทิ้งท้ายว่าแบบว่าสุดท้ายตอนนี้เขาจะออกจากความเป็นไฟหรือยังหรือยังเป็นไฟอยู่อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เรื่องของที่เขามาเรื่องที่เขามาทำก็คือเรื่องของคุณชาลีนะครับผมเป็นน้องชาลีน้องชาลีเนี่ยก็เล่นโดยน้องวอนะครับผมน้องชาลีเนี่ยเขาก็ว่าเขาเปิดมาเนี่ยน้องเขาจะเล่าว่าเรื่องราวครั้งนี้มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ทฤษฎีของความรักนะครับเป็นทฤษฎีสามเหลี่ยมความรักได้อย่างลึกซึ้งเลยได้อย่างเข้าใจเลยนั่นคือความรักว่าความรักของสามเหลี่ยมความรักเนี่ยก็คือตามทฤษฎีต้องบอกว่ามันเกิดจากความใกล้ชิดเนาะ intimacy นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของ passion นั่นคือเรื่องความตัณหา passion นะครับผมเสน่หาตัณหานะครับผมและอย่างนึงก็คือ commitment คือการผูกมัดความรักจะสมบูรณ์แบบได้จะมี3อย่างนะครับทำไมต้องมี3อย่างนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า1คือเราต้องมี intimacy intimacy คือเราต้องรู้ใกล้ชิดกันก่อนมีความใกล้ชิดกันอยู่ด้วยกันนะครับผมเกิดความเสน่หาต่อกันมีความรักใคร่ต่อกันนะครับอันนี้คือความเสน่หาคือ passion อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีความผูกมัดคือ commitment คือเราอยู่ด้วยกันแบบไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องไม่เกิดความแบบว่าไปรักคนอื่นหรือแบบนั้นก็พอ3อย่างอยู่ด้วยกันอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเข้าคอนเซ็ปต์สามเหลี่ยมของความรักนะครับที่สมบูรณ์แบบเพื่อนว่าอีน้องชาลีคนนี้มันแบบดันมีสามเหลี่ยมความรักที่แบบไม่ได้สมบูรณ์แบบเพราะมันเปิดตัวมาด้วยความที่แบบเหมือนกับว่าอูฉันชีวิต perfect มากเลยนะครับอยู่กับแฟนของเขาชื่อเต็นนะครับเต็นก็คือน้องหยิ่นนะฮะโอ้เต็นที่ทำอาหารให้กงให้กินแต่สุดท้ายเนี่ยเซอร์ไพรส์เราด้วยการที่เต็นเข้าไปในห้องแล้วก็มีผู้ชายอื่นมานอนด้วยนะครับซึ่งก็เปิดมาด้วยประเด็นของการที่ว่ามีแฟนที่นอกใจ เราชอบคอนเซปต์ของเรื่องมากนะที่เหมือนกับว่าให้เหมือนกับตัวละครอย่างวอคอยไปพูดกับกล้องอ่ะซึ่งวอคือคุณชาลีคอยไปพูดกับกล้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะฟาดปรัชญาออกมาแบบพ่นปรัชญาออกมาทฤษฎีความรักซึ่งเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับน้องวอจังเลยเพราะน้องวอปกติเขาก็เป็นคนที่เหมือนกับชอบพูดปรัชญาคำคมอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย สารพัดชื่อนะครับไม่ต่ำกว่า 3-4 คนอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเนี่ยเขารู้สึกว่าเอ๊ะ ทำยังไงดีเขาอยากจะแบบเลิกคนนี้มากอยากจะเลิกความสัมพันธ์แบบนี้มากชาลีเขาอยากจะหาทางบอกเลิกหลายครั้งแล้วแต่เขาก็แพ้ไพ่ตายของเต็นตลอดเวลานะครับกับการที่ว่า เรารักเธอคนเดียวนะพอรักเธอเสร็จแล้วก็ลงไปจูบที่คอแล้วก็เลื้อยจากตึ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 กแล้วก็ไปสู่ฉาก sex scene ซึ่งเป็นฉาก sex scene แบบขำๆตลกตลกนะฮะไม่ได้แบบโหไม่ได้ sex scene แบบจริงจังอะไรเงี้ยก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วชาลีก็คือให้บอกเลิกกี่ครั้งก็เสร็จลูกอ้อนของเต็นนะครับผมแพ้ให้เขาทุกทีนะและคือเป็นการแพ้ที่ขำมากอะคือเรารู้สึกว่ามันเป็น character ที่เราไม่เคยเห็นหยิ่นกับวอร์เล่นด้วยกันแบบเนี้ยมันเหมือนดูรายการวาไรตี้ของเขาอะแต่มันเป็นรายการวาไรตี้ที่มันอยู่ในบทของละครอะ แล้วเขาเล่นกันแบบเหมือนกับเล่นกัน over อะ overact มากๆรู้สึกมันดูมันตลกดีอะชอบความที่เหมือนกับว่าพอเขาใช้ท่าไม้ตายกับเราใช่ไหมเขาต้องเข้าใกล้เราเขาจะใช้ท่าไม้ตายกับเราได้เพราะฉะนั้นเราต้องอยากให้เขาเข้าใกล้เพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาอะไปบอกเลิกเขาตอนที่เขาอยู่ไกลๆตัวเราพอบอกเลิกเสร็จแล้วอีตัวเต็นมันก็ร้ายไงมันก็แบบไม่ยอมให้บอกเลิกไงมันก็บอกว่าเอ้ยทำไมไม่ได้ยินจนสุดท้ายตัวชาลีต้องไปเปิดประตูพอเปิดประตูเสร็จแล้วก็เจอเต็นนะครับใช้ไม้ตายเดิมคือ เรารักเธอคนเดียวนะครับผมแล้วก็หอมซอกคออะไรเงี้ยชอบความที่เหมือนกับว่าไม่ชอบความที่พูดกับกล้องว่าไม่ฉันจะฉลาดแล้วฉันจะต้องออกจาก toxic relationship นี้ให้ได้ฉันต้องไม่จมปลักอยู่กับไอ้คนคนนี้ไม่ขำกับการบอกกล้องมันบอกว่ามึงไม่ได้แดกกูหรอกอะไรเงี้ยซึ่งแบบมันเป็น character ที่แบบน่ารักอ่ะแล้วคือวอลเล่นได้ขำมากอ่ะแต่สุดท้ายคือแพ้เขาอยู่ดีพอเขาจูบคอจูบท้องจูบพุงคือไปจ่าแพ้เขาอยู่ดี <laughs> ตลกมากแล้วชอบแบบว่ามีการดึงกล้องกลับมาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเหมือนฉันยังไม่แพ้อะไรเงี้ยมีความน่ารักตรงนั้นอยู่ เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นก็คือไปปรึกษาเพื่อนทำไงดีนะถึงจะเลิกกับมันได้ถึงจะเลิกกับคนคนนี้ได้อะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบทำไมแค่บอกเลิกมันยากอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็บอกว่าจริงๆการบอกเลิกมันคือการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเราต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะเราจริงๆไม่อยากเลิกกับเขาไงเรารักเขาอยู่เราอยากให้เขากลับมารักเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นการแก้ที่ต้นเหตุคือการที่แก้เชิงโครงสร้างเว้ยแก้เชิงโครงสร้างก็คือการทำให้มันรู้ว่ามันจะขาดเราไม่ได้แล้วมันต้องเลือกเราคนเดียวมันจะได้ไม่มีชู้ ก็เลยคิดแผนการขึ้นมาได้ว่างั้นเราต้องไปทำให้เหมือนตัวเองมีคนอื่นบ้างเขาจะได้หึงเราเขาจะได้มาขอโทษเราและรู้ซึ้งถึงการที่การมีคนอื่นเป็นยังไงการถูกแฟนนอกใจเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดแผนการขึ้นไปแล้วก็ชอบความที่เหมือนกับละเมอเพ้อพบภาพความฝันในหัวของตัวชาลีก็คือน้องวอเนี่ยคือคิดแบบโอ้เดี๋ยวเขาต้องมาขอโทษฉันนะเขาต้องไปต่อยคนที่เป็นแฟนคนที่เป็นชู้ฉันอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นภาพโรแมนติกอะไรแบบนั้นไปหมดเลยนะฮะสุดท้ายปุ๊บอ่ะพอปิ๊งไอเดียปั๊บ ก็เลยมองหาเลยว่าจะเอาใครมาเป็นบุคคลที่3คนนั้นดีที่จะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ของเรานะฮะก็เลยเปิดไปแบบผมแอปตามหาเด็กเอ็นอะไรเงี้ยตามหาไปตามหามาปุ๊บดันเจอมีคนตอบรับทันทีเลยว่าจะรับงานจ้างทันทีคือน้องเพชรกล้านะครับผมสุดท้ายก็มีการเป็นนัดเจอกันเพื่อจะเริ่มแผนครั้งแรก ก็เลยไปนัดเจอกันที่ร้านกาแฟที่เหมือนกับว่าเต็นกำลังนั่งอยู่ในร้านอย่างเงี้ยก็แบบว่าเดี๋ยวจะเปิดตัวเพชรกล้าเดินเข้าไปในร้านให้อวดๆเหมือนกับเอ้ยฉันควงคนอื่นมาภาพในหัวคือเดี๋ยวตัวเต็นต้องมาต่อยเพชรกล้าแน่นอนนะคะซึ่งต่อยไม่เป็นไรเดี๋ยว ตัวชาลีนี่คือบทของวอนี่คือรวยอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวจ่ายค่ารักษาให้ขอให้แบบว่าสำเร็จก็พอพอไปถึงเปิดตัวเพชรกล้าขึ้นมาก็เพชรกล้าคือพี่ยุ่นคือหล่อมากดูดีมากน่ารักน่ารักมากนี่ก็คือออร่าพุ่งแล้วพี่ยุ่นก็เปิดตัวด้วยกันแบบว่าไปถามว่าเจ้าตัวเล็กหรือว่าเจ้าตัวเล็กจะเลิกกับแฟนแล้วก็มาคบกับเราแทนอะไรเงี้ยคืออารมณ์แบบเอ้ยได้หรออะไรเงี้ยแล้วชอบความที่เหมือนกับว่าตัววอก็นิ่งไป นิ่งไปเหมือนกับจะอินกับความหล่อแต่เปล่าไม่ใช่แล้วบอกว่าผมไม่อินกับพี่หรอกเพราะผมไม่รู้สึกอะไรกับพี่เลยแล้วก็แปวอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะแล้วพอหลังจากนั้นคืออ่ะ ควงกันเข้าไปในร้านนะครับผมซึ่งแบบไม่รู้จะเอาฮาไปไหนจ้ะควงกันไปในร้านเสร็จแล้วตัวเต็นมันก็ไม่เห็นสักทีโยนน้ำแข็งใส่หัวก็แล้วหล่นน้ำแข็งได้อีกคือมันความเป็นการ์ตูน comic สุดๆอ่ะคือยังไงก็คือแบบ ทำให้เต็นเห็นไม่ได้สุดท้ายก็เลยต้องทำแก้วล้มเพื่อให้เต็นหันมามองแต่พอตอนที่แก้วล้มแก้วหกเนี่ย เต็นหันมามองเต็นกลับมาแบบ อ้าวเธอมาทำไมเธอมารอพบเราหรอเธอมาหาเราหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเพชรกล้าอยู่ใต้โต๊ะจากมัวแต่เก็บแก้วอยู่ก็เลยไม่เห็นไม่เจอกันตลกไปอีกคือพูดง่ายๆคือเรื่องนี้ดูเอาฮาคือดูเอาขำอ่ะดูอย่าเอาจริงจังไม่ได้มีสาระอะไรมากมายเอาขำอย่างเดียวนะฮะจริงๆสาระก็มีเดี๋ยวพูดแล้วกันแต่มันเป็นแบบสาระเชิงความ comedy สุดท้ายก็เลยอ่ะแผนหนึ่งไม่สำเร็จตัดแผน2มาเลยพาเข้ามาที่ห้องนอนเลยฉีดน้ำหอมหอมฟุ้งๆที่เป็นฉีดที่เขาไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยให้เต็มมันเข้ามารู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีคนอื่นฉันพาคนอื่นเข้ามานอนในห้องอะไรเงี้ยแล้วชอบความที่เหมือนกับว่าเดี๋ยวแกต้องไปเดี๋ยวให้เพชรกล้าไปแอบในห้องนะแล้วเดี๋ยวพอฉันส่งสัญญาณให้เพชรกล้าทำเสียงก็แก๊กก็แก๊กเหมือนกับขยับตัวอยู่ในตู้แล้วขำมากตอนที่พอเต็นเข้ามาปุ๊บเต็นก็แบบกลิ่นอะไรอ่ะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเต็นมันก็เข้าใจว่าอ๋อจริงๆหรือว่าเธอต้องการฉีดน้ำหอมกลิ่นใหม่เพื่อจะยั่วยวนชายเซ็กซี่ฉันก็เลยเกือบจะมีอะไรกับตัว ของชาลีแหละชาลีก็เลยส่งสัญญาณก่อนให้เพชรกล้าส่งเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักแล้วชอบความส่งเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักมากคือไม่ได้ทำให้ของมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักนะทำเสียงจริงกุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักพันยาอ่อนมากคือดูแล้วก็ขำขำแต่คืออ่ะสุดท้ายปุ๊บ ตัวเต็นก็เอ้ยเกิดเสียงอะไรขึ้นมาก็เลยเปิดประตูเพื่อเจอ เพชรกล้ายืนอยู่ภาพในหัวของชาลีก็คือลอยขึ้นมาเลยว่าเดี๋ยวสองคนนี้ต้องต่อยกันตีกันเสร็จแล้วตัวเต็นต้องมาคุกเข่าขอร้องว่าผมเข้าใจแล้วผมรักคุณคนเดียวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไปมาคือได้ยินเสียงอีกเสียงหนึ่งคือเต็นบอกว่า ให้ตื่น ให้ชาลีตื่นได้แล้วเพราะอะไรแล้วเต็นก็บอกว่าเข้าใจแล้วว่าเธอต้องการอะไร เธอต้องการ polyamory polyamory คืออะไรนะครับผมเรื่องนี้อย่างน้อยนี่ความรู้ที่เรื่องนี้ให้เรามาคือ polyamory นะครับผมจริงๆถ้าใครแบบจริงๆเคยได้ยินคุ้นเคยกับศัพท์คำนี้อยู่แล้วนะครับมันคือความสัมพันธ์ของการที่เรามีกันมากกว่า2คน ความสัมพันธ์บทนี้มันมีแค่คู่กันใช่ไหมแต่อันนี้มันมากกว่า1คู่ก็คือมีมากกว่า1มีเป็นเลขคี่3 4 5 6ขึ้นไปอะไรเงี้ยเขาเรียกว่า polyamory poly ก็คือหลากหลาย amory คือเหมือนกับความรัก amor คือความรักเนาะในภาษากรีกเพราะฉะนั้นรวมกันก็คือความรักที่มันหลากหลายคือหลายคนในความสัมพันธ์เดียวกันนะฮะ มันจะต่างกับ polygamy นะ polygamy คือคนเดียวผู้ชายหนึ่งคนที่มีหลายภรรยาหรือคนเดียวมีหลายเมียนี่เขาเรียก polygamy แต่ polyamory นี่คือความรักแบบ 3 คน 4 คน 5 คนมากกว่า 2 คนขึ้นไปเรียกว่า polyamory ก็เขาก็เลยกลายว่าตัวเต็นเข้าใจว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยแฟนเราต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ก็เลยยัดเยียดให้ซะเลยว่าเอ้ยฉันโอเคนะกับการที่เอาเพชรกล้าเข้ามาในความสัมพันธ์ก็เลยดันตรงกับความคิดของเต็นแต่แรกว่าเนี่ยที่ฉันมีชู้ที่ฉันไปหาคนอื่นเพราะฉันอยากจะหาคนอื่นมาเป็นคนที่สามในความสัมพันธ์ของเราก็เรื่องนั้นไปอย่างนั้นอีกนะครับกลายเป็นว่าสุดท้าย เพชรกล้าก็ต้องย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแผนชาลีก็คือตายไม่ได้แล้วเพชรกล้าก็ต้องแกต้องไปบอกเต็นว่าแกจะไม่อยู่แกต้องปฏิเสธไปมาคือเพชรกล้าคือเป็นเด็กติดเกมกับเต็นนะจ๊ะนั่งเล่นเกมด้วยกัน นู่นนี่นั่นเล่นด้วยกัน2คนเลยกลายเป็นเข้าขาได้ดีเสียอีกกลายเป็นว่าเอาออกยากแล้วเอาไม่ออกแล้วทำยังไงดีก็เลยหาเรื่องไล่เองโดยการอ้างว่าเนี่ยชาลีเขาเป็นคนชาลีก็แหกพูดว่าเพชรกล้าเขาเป็นคนกินของหรูหราเขาไม่กินของบ้านๆนู่นนี่นั่นหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายว่าเอาทำไงดีพอกินของหรูหราไม่ได้ทำยังไงสุดท้ายเพชรกล้าจากแก้ปัญหาให้พอเพชรกล้าลงทำอาหารเองนะครับว่าทำสปาเกตตี้ทำของสเต็กคืออาหารหรูหรากินเองได้จ้ะคือแบบ ก็คือเป็น perfect man เข้าไปอีกนะครับทำอาหารได้ด้วยก็เลยแบบว่าชาลีก็ไม่โอเคอีกทำห้องรกอีกให้แบบเพชรกล้าอยู่ไม่ได้สุดท้ายเพชรกล้าเป็นคนชอบทำความสะอาดอีกก็รักการทำความสะอาดก็ทำความสะอาดให้อีกก็คือไม่ว่าวิธีไหนก็เอาเพชรกล้าออกไปไม่ได้ กลายเป็นว่าสุดท้ายเรารู้สึกว่าเอ้ยพอดูไปก็เหมือนกับว่าเพชรกล้าก็เข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ดีเหมือนกันนะคือเข้ามาเติมจุดที่เหมือนกับแบบ ที่มันขาดไปอ่ะ ของเขาทั้งคู่พอเรามองจากคนนอกรู้สึกว่ามันก็เข้ามามันก็ลงตัวดีนะมันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรขัดตาเลยนะมันก็โอเคอะไรเงี้ยชอบความที่อีกคนแก้ปัญหาโดยการที่โอเคถ้าห้องมันสกปรกแล้วก็ซื้อทาง robot มาทำความสะอาดจ้ะเพราะฉันไม่ทำเอง <laughs> เอ็นดูมากแล้วแหละแล้วคนรูดบัตรคือใครก็คือชาลีเราจะเห็นว่าตลอดทั้งเรื่องเนี่ยอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องเสียเงินเนี่ยชาลีเสียตังค์ให้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวมันจะไปเฉลยตอนสุดท้ายซึ่งตลกมากก็กลายว่าสุดท้ายคุณหนูชาลียิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งนะฮะยิ่งแก้ยังไงก็ยิ่งเอาเขาออกไม่ได้ยิ่งแน่นกันมากขึ้นนะฮะชอบความวอแบบ เล่นเป็นแบบ บทคุณหนูเจ้าแผนการอะคุยกับกล้องตลอดเวลาสำหรับเรารู้สึกมันเป็นบทที่โจ๊กมากสำหรับวอสุดท้ายมันเรื่องทำให้เห็นว่าพอเอาเพชรกล้าเข้ามามันลงตัวเฉยเลยพอลงตัวเฉยเลยทำไงดีก็คือกลับเป็นว่าแล้วยิ่งกลายเป็นว่าเต็นกลายเป็นคนดีขึ้นอีกเพราะเต็นคือไปบอกเลิกทุกคนนะฮะเพราะว่าเราเลือกแล้วที่อยู่กับ3คนแบบนี้แล้วไปบอกเลิกคนอื่นทุกคนเลยก็เลยกลายว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยคือสิ่งที่เต็นต้องการคือ polyamory อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พี่เพชรกล้าเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ ซึ่งการนอกใจไม่นับเป็น polyamory นะ แต่การมีความสัมพันธ์แบบ3คนแบบยอมรับกันได้นั่นคือ polyamory แต่ทีนี้มันติดอยู่ที่ว่าชาลียังไม่ยอมรับเนี่ยสิเพราะว่ามันต้องได้รับความยินยอมจากชาลีด้วยซึ่งชาลียังไม่เกิดความยินยอมนะฮะ ก็เลยดันคิดแผนการสุดท้ายขึ้นมาว่าโอเคงั้นเราต้องมีเซ็กกัน3คนเราต้องมีเซ็กกับตัวของพี่เพชรกล้าเพื่อให้ตัวของตัวหยิ่นเนี่ยหรือตัวของเต็นเนี่ยเป็นคนหึงพอเขาต้องไม่ยอมให้เราไปมีใครไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นแน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เดาไม่ยากนะครับว่าเต็นจะเลือกแบบไหนสุดท้ายคือเต็นก็ขอร่วมวง3เป็น threesome จ้ะคือฉันก็พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์แบบ3คนจ้ะแค่ฉันกลัวเพราะว่าเธอไม่นัดฉันมาก่อนอะไรเงี้ยมีพร้อมอุปกรณ์โซ่แส้กุญแจมีครบ แล้วชอบความพี่ยุ่นก็คือเล่นเคลิมจะจูบน้องวอนะฮะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็การแบบชอบความที่แบบมันไม่ได้เป็น erotic scene จริงๆไงแต่มันเป็น erotic แบบขำๆมันเป็นแบบอารมณ์แบบ วิ่งกอดกันไปกอดกันมาหมุนตัวกันไปหมุนตัวกันมาจะจูบก็จูบไม่สำเร็จสักทีอะไรเงี้ยวุ่นวายกันอยู่ในห้องอะไรเงี้ยน่ารักดี ก็คือเป็นแบบเขาเรียกนะเป็น sex scene แบบเร่าร้อนแบบสไตล์ตลกโปกฮา สุดท้ายกลายว่าพอตัวเองหลุดออกมาจากวงโคจรกลายว่าเพชรกล้ากับตัวของเต็นก็จะมีอะไรกันซึ่งตัวเองก็รับไม่ได้อีกก็เลยแบบตัวเองเลยหยุดปัญหานี้เสียทีอะไรเงี้ยจนมาถึงปลายทางของเรื่องนะครับใน part สุดท้ายคือเขาก็มีการทะเลาะปากเสียงกันทำให้เราเห็นว่าทุกคนพ่นปัญหาใส่กันว่าจริงๆแล้วตัวเองรู้สึกอะไรกันแน่ความรู้สึกหรือปัญหาของตัวเองคืออะไรกันแน่เงี้ยชาลีก็คือจริงหลักๆคือชาลีอยากให้แฟนไม่เจ้าชู้นั่นคือปัญหาของชาลี ซึ่งต้องบอกว่าจากประสบการณ์เนี่ยการแก้ไม่ได้หรอกแก้ยาก เคยเจอเคสนึงเหมือนกันที่เป็นเพื่อนคือแฟนเจ้าชู้คือสำนึกเองเพราะอะไรเพราะอยู่ดีจะไปเสี่ยงติดเอดส์มา เลยสำนึกได้ว่าไม่ควรเจ้าชู้แล้ว มันต้องเป็นอะไรแบบเนี้ยมันถึงจะเลิกถ้าแบบมันไม่ใช่แบบนี้มันไม่ทางเลิกหรอกมันแบบ ร้อยทั้งร้อยนะบางทีมันแบบมันถ้ามันเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วมันเลิกยากมันเป็นแบบกมลสันดาน เพราะฉะนั้น วิธีแก้คนเจ้าชู้คือถ้าเราไม่ชอบเราต้องเดินออกมาเองอันนี้คือวิธีแก้ถูกต้องนะครับผมแต่คือว่าชาลีเขาบอกว่าเขาไม่ชอบคนเจ้าชู้เขาทำให้แฟนเลิกเจ้าชู้ให้ได้นั่นคือปัญหาของเขาส่วนปัญหาของตัวเต็นก็คือเต็นเนี่ยอยากหาคนเพิ่มในความสัมพันธ์เพราะรู้สึกว่าสองคนมันไม่พอรู้สึกว่ามันต้องมีอีกคนนึงมาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของเขา แล้วก็เขาก็บอกว่าเขาให้เกียรติชาลีด้วยนะในการเลือกคนที่สามว่าคนที่สามจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หยิบเรื่องความรักมาเปรียบเทียบกับของกินเหมือนขนมปังมันมีหลายรสหลายแยมหลายรสชาติเลยความรักมันก็มีหลายรสนิยมหลายรูปแบบเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วมันจะตลกตรงที่ว่าตัวยุ่นน่ะในบท ตลกตรงที่ว่าอีตัวเพชรกล้าเนี่ยก็คอย cheer up สิ่งที่เต็นพูดตลอดเวลาอะไรเงี้ยจนแบบ cheer up จนน่าสงสัยว่าเอ๊ะมาอยู่ในพวกเดียวกันได้ยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็มองว่าเรื่องความรักเป็นเรื่องของรสนิยมมันก็ไม่ต่างกันความรักกับการเรื่องขนมปังก็คงจะคล้ายๆกัน ส่วนขณะที่ตัวของชาลีก็แบบทำไมเต็นไม่เข้าใจเราบ้างว่านู่นนี่เราไม่ชอบแบบนั้นแบบนี้เต็นก็ย้อนแบบว่าทำไมฉันต้องเข้าใจเธอด้วยทำไมหรือแล้วทำไมเธอไม่เข้าใจคนอื่นบ้างอะไรเงี้ยทำไมเธอต้องเป็นศูนย์กลางจักรวาล ทำไมทุกคนต้องหมุนรอบโลกของเธออะไรเงี้ย ก็เป็นสิ่งที่ทะเลาะกันที่เหมือนจะเป็นจริงๆความจริงจังในเรื่องการทะเลาะมันจริงจังอยู่นะแต่เรื่องมันดันทำให้บรรยากาศมันเป็นการซีนทะเลาะที่มันดูตลกโปกฮาซะมากกว่าอะไรเงี้ย แล้วก็ความแบบเถียงกันคือตลกมากคือจัดเต็มมากคือใช้เสียงกันแบบแปดหลอดคือแบบชี้หน้าด่าใส่กันคือแบบเหมือนดู comedy อยู่อ่ะคือมันตลกจริงๆแล้วชอบความที่เพชรกล้าคือแบบเอออแบบใช่เห็นด้วยเห็นด้วยเออใช่อะไรอย่างเงี้ยและตัวชาลีจะหันไปด่าเพชรกล้าว่าหยุดก่อนหยุดหยุดหยุดแทรกได้ไหมหยุดพูดแทรกอะไรอย่างเงี้ยเราชอบที่ภาพดีทำแบบนี้นะภาพดีเก่งมากเลยที่รู้สึกว่าเอ้ยเรื่องแบบนี้มันดูตลกมากๆเลยนะมันดูเป็นแบบกลายเป็นเขาสามารถทำให้เรื่องที่มันดูจริงจังเป็นเรื่องตลกได้อะไรเงี้ยแล้วมันก็กลายเป็นว่าแบบมันก็ลดทอนความแบบความเครียดของความประเด็นที่มันอยู่ในเรื่องไปให้มันดูให้คนมันเสพง่ายขึ้นให้มันดูดราม่าตลกโปกฮามากขึ้นอะไรเงี้ยแต่มันก็แฝงอะไรไว้เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้ว ปัญหาของแต่ละคนมันคืออะไรแต่เขาทิ้งปัญหาไว้นะแต่ไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้บอกว่าแต่ละคนจะมีวิธีแก้ที่มันเหมือนกันหรือแก้แบบไหนแต่เขาเห็นว่าปัญหาของแต่ละคนมันคือแล้วชอบความที่เขาเสนอมุมมองแบบเนี้ยพอมาเสนอมุมมองแบบนี้มันทำให้คนที่มองจากข้างนอกอย่างพวกเราอะตอนที่เขาเถียงกันอะเราก็กลับรู้สึกว่าหรือจริงๆแล้วการที่มันอยู่กัน3คนมันจะลงตัวกว่าวะแล้วก็แอบเชียร์ของเขาอยู่นะให้เขาเป็นแบบ3คนไปเลยไม่ต้อง2คนก็ได้อะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกแบบนั้นอยู่จริงๆซึ่งเรารู้สึกว่าการที่มันทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้อะภาพดีเล่าเรื่องเก่งอยู่นะทีเนี้ยพอเถียงไปเถียงมามันก็ขึ้นกับชาลีแล้วเพราะว่าเพชรกล้ากับตัวของเต็นเขาโอเคกันแล้วอ่ะมันเหลือแค่ชาลีแล้วว่าชาลีจะโอเคกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ไหมสุดท้ายชาลีก็บอกฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์แบบนี้ฉันก็เลยเลือกที่จะเดินออกไปนะครับผมแล้วก็เก็บกระเป๋าออกไปแล้วก็ลากเพชรกล้าออกไปด้วยแล้วเรื่องมันก็เดินมาเฉลยตอนที่จะส่งขึ้นรถแท็กซี่ว่าจริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ไม่ใช่แผนของชาลีมันเป็นแผนของเพชรกล้ากับเต้นและอีเพชรกล้าเนี่ยคือเจมส์บอนด์ค่ะเจมส์บอนด์คือ nickname ของคนที่บอกเป็นชู้กับเต็น peak ไปอีก peak ใน peak อะไรเงี้ยคือตอนที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือนกับว่าหาดูว่าเต็นมีใครบ้างอะที่ตอนที่แบบชาลีไปปรึกษาเพื่อนนะเพื่อนก็บอกว่าเนี่ยเต็นมีคนนี้คนนั้นคนนั้นคนนี้แล้วก็มีคนหนึ่งชื่อเจมส์บอนด์ซึ่งไม่รู้จักคือใครแต่ไอ้เต็นเนี่ยเติมเงินให้ตลอดเติมเงินเกมให้ตลอดแล้วเอาบัตรแกบัตรเครดิตของตัวชาลีไปรูดเติมเกมแล้วเรื่องมันก็มาแดงว่าจริงๆแล้ว ที่ผ่านมาตลอดอีเจมส์บอนด์ที่เป็นชู้กับแฟนฉันก็คืออีเพชรกล้า และอีเพชรกล้าก็คืออยู่กับแฟนฉันตลอดเวลาแล้ววันที่ฉันทักไปหาเด็กเอ็นก็เป็นวันที่เพชรกล้าอยู่กับแฟนด้วยอยู่กับแฟนฉันด้วยแล้วก็เลยสวมรอยเข้ามาเพื่อจะเป็นไปตามแผนของตัวเต็นที่วางไว้อยากจะให้เพชรกล้าเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์แบบ3คนซึ่งก็ว่ามาเห็นด้วยทุกอย่างแล้วชอบความสะใจตอนที่เหมือนกับว่าส่ง เพชรกล้าส่งตัวของชาลีขึ้นรถแท็กซี่ไปแล้วก็บอกขอบคุณนะที่ว่าที่ผ่านมาช่วยออกค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นให้ตลอดขอให้ทำให้เราอยู่ได้อีก3เดือนนู่นนี่นั่นขอบคุณที่เป็นถุงเงินถุงทองให้เราคืออารมณ์แบบ เหมือนโดนหลอกใช้อ่ะแล้วก็ส่งขึ้นรถแล้วก็โอเคต่อไปแกไม่ใช่แฟนจริงๆหรอกนะแกแค่เป็นแฟนปลอมๆแฟนแท้ๆของฉันแฟนแท้ๆคืออยู่นี่ คือจริงๆแล้วเต้นเป็นแฟนฉันคืออารมณ์แบบนั้นนะคืออารมณ์แบบ บ๊ายบายนะคนโง่ สุดก็คือคลับสะพานไฟสมชื่อนะครับคนที่ไฟจริงก็คือชาลี <laughs> คือพอฟังเรื่องมันคือแบบ มือมึงควายมากแล้วเปย์ให้ตลอดด้วยเปย์ตลอดเรื่องจะเปย์ให้เขาทั้งเรื่องจริงๆคือโง่ของจริงอะไรเงี้ยแล้วชอบกันที่เหมือนว่าพอสุดท้ายก็มาสัมภาษณ์กับพี่เติ้ลว่าแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้ผมเดินออกมาจากความเป็นไฟแล้วผมเลิกเป็นไฟแล้วนะครับผมเพราะว่าความเรื่องที่มันเกิดขึ้นทำให้ผมเรียนรู้ทฤษฎีแห่งความรักได้อย่างลงว่าทฤษฎีแห่งความรักมันต้องการสามอย่างจริงๆซึ่งตอนนี้ผมไม่มีแล้วผมจะไปหากันที่อื่น อะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบที่บอกโอ้พี่เติ้ลก็บอกโอ้ยินดีด้วยนะจ๊ะอยากจะตบมือแบบคุณปรยา ไปมาคือ เรื่องก็มาเซอร์ไพรส์ว่า ผมฉลาดแล้วแล้วผมกำลังจะกลับไปไหนจ๊ะห้อง414คือกลับไปอยู่กับ3คนใหม่เพราะผมขาดพวกเขาไม่ได้มันก็แบบ <laughs> คือพี่เติ้ลก็คือแบบกลับมาก่อนอีชาลี อีโง่ <laughs> ก็คือชาลีกลับไปโง่เหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็กลับไปเป็นกระเป๋าตังค์ให้กับ คุณเต็นแล้วก็คุณเพชรกล้าต่อนะจ๊ะไปเป็นกระเป๋าตังค์ให้พวกเขาต่อทำให้เห็นว่าไหมเวลาบางครั้งคนเราเวลามันรักใครนะ มันรักแล้วมันก็ยอมโง่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยคืออารมณ์แบบถึงแบบเพราะมันรู้สึกว่าตัวเองขาดเขาไม่ได้ขาดเขาแบบเป็นเขาเป็นคนที่เลือกฉันแล้วฉันเป็นคนรักของเขาเขารักฉันอยู่คนเดียวแพ้ประโยชน์ที่บอกว่าผมรักคุณคนเดียวนะครับคือแพ้ประโยชน์ตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกับ มันเดินออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้แล้วมันต้องติดอยู่แบบนั้น แต่ถ้ามองในมุมเรานะพอเราดูซีรีส์มารู้สึกว่าเอ๊ะมันอยู่ได้สั้น3คนมันก็น่ารักดีนะ3คนถ้ามันลงตัวมากขึ้นมันก็โอเคเลยนะถ้าชาลีโอเคกับความสัมพันธ์แบบนี้มันก็ไม่แย่เลยนะเขารู้สึกคือมันอาจจะดีด้วยก็ได้นะมันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้มันอาจจะสนุกกว่าที่คิดก็ได้แต่ความโง่ใหม่ไม่ใช่การเลือกแค่อยู่3คนนะความโง่ใหม่คือแกไปเปย์เขาตลอดเวลาคือแกเสียเงินเสียทองเขาตลอดเวลาเป็นสายเปย์ตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือความโง่คือใช้เงินเปย์แต่ก็ถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาของตัวของชาลีอยู่แล้วก็ปิดคดีจากโอเคลงตัวเพราะกลับไปอยู่3คนก็เรียบร้อยลงตัวแล้วเงินไม่ใช่ปัญหาคือลงตัวมากๆ perfect ก็คือเปย์เขาได้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายนะ ถ้ามันออกจากความสัมพันธ์แบบนี้ไม่ได้อะมันก็ต้องกลับไปอยู่ความสัมพันธ์แบบนี้แหละแล้วมันวันหนึ่งอะถ้ามันทนไม่ได้จริงๆแล้วมันอยู่ต่อไปไม่ได้จริงเนี่ยมันจะเดินออกมาเองยิ่งโตขึ้นเราก็ยิ่งรู้ว่าเราจะออกยังไง มันก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไฟก็ไม่รู้ตัวว่าเป็นไฟนะจ๊ะแล้วถึงให้คนอื่นมองว่าเราเป็นไฟนะแต่ถ้าเราไม่ใช่มันก็ไม่ใช่วันยังค่ำเพราะเราไม่ใช่ไฟเพราะถ้าเราเป็นไฟแต่เราบอกว่าเราไม่ใช่ใครจะทำอะไรได้ถูกไหม อ่ะก็ ต้องถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบมาขายขำนะครับผม หนึ่งตอนจบเท่านั้นแหละมีความสุขกับการเอ็นดูกับเรื่องของพวกเขาแล้วก็ไม่คิดว่าหยิ่นวอร์ยุ่นจะเข้ากันได้ขนาดนี้นะครับผมและเล่นกันได้น่ารักมากสนุกมากขำมากไม่ดูผลงานของหยิ่นวอร์มาก็ไม่คิดคือเขารู้เขามีมุมนี้แต่ไม่คิดว่าเขาจะหยิบมุมนี้ของสองคนนี้ออกมาใช้ในซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วมันก็ทำให้แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราเหมือนดูรายการวาไรตี้ของเขาอยู่แต่เป็นวาไรตี้ที่มีความแบบเป็นซีรีส์ขึ้นมามีความตลกขึ้นมาอย่างเงี้ยซึ่งมันเราสำหรับเรามันว่ามันน่ารักมากๆเลยนะและอย่างหนึ่งคือชอบการเล่าเรื่องของเขาที่แบบว่าให้ตัวละครมาพูดกับกล้องอะแล้วคือวอลมันคือเหมือนจ้องกล้องได้แบบจิกมากอะคือแบบ มีความรู้สึกแบบฉันเป็นตัวร้ายที่มีกล้องสองคอยจับหน้าฉันอยู่อะไรเงี้ยคอยพูดกับกล้องสองอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเหมือนกับตัวการ์ตูนอ่ะมันน่ารักอ่ะต้องบอกว่า sound ในเรื่องอ่ะน่ารักมากมันจะมีจังหวะนึงตอนที่เหมือนกับว่าตื่นเช้ามาแล้วความรู้สึกของตัวละครชาลีมันรู้สึกว่าเอ๊ะฉันเคยชินกับการอยู่3คนมากๆจนรู้สึกว่าฉันไม่ทักท้วงเรื่องอะไรแล้วเดินไปก็อาบน้ำเปลี่ยนทรงเปลี่ยนเสื้อแล้วก็เดินออกไปซึ่งเป็น long take ที่สวยงามมากคือเป็น long take ที่แบบโหเจ๋งอ่ะ คือมันถ่าย long take แบบยาวมากตั้งแต่ออกจากห้องมาถึงไปเข้าห้องน้ำกลับมาอย่างเงี้ย3คนถ่าย long take กันอยู่รู้สึกแบบเราคือว่าเจ๋งและอย่างหนึ่ง sound ที่ใช้มาประกอบแบบมี feeling เหมือนอารมณ์แบบเหมือนเรากำลังดูซีรีส์ฝรั่งอยู่เหมือนดูพวก Hairspray หรือดูอะไรแบบนี้สำหรับเราคือแบบเอ้ยมัน เขาเลือกเพลงมาได้น่ารักดีความรู้สึกคือแบบมีคนนึงทำกับข้าวมีคนนึงถูบ้านมีคนนึงจัดห้องมีคนเดินเดินไปกับอาบน้ำไปทำงานความรู้สึกคือแบบเหมือนกำลังดูซีรีส์ตลกของฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยซึ่งแบบทำนองเพลงก็น่ารักมากๆ แล้วก็ชอบความเลขห้องนะจ๊ะเลขห้อง414นะจ๊ะห้องนี้ก็คือของแรกของสารวัตรไทยนะคะแล้วของทานไทป์อีกด้วยนะฮะก็คือเป็นห้องเด็บห้องที่ใช้ตลอดจริงๆห้องนี้นะฮะเป็นห้องอาถรรพ์อาจจะเขาจะเป็นใส่ไว้สัญญาหรือเปล่าว่าเนี่ยคือห้องของคู่รักที่เขาอยู่กันเลยนะฉันเล่นมาอยู่บ้านสุดท้ายคือมันเป็นคู่รักที่ไม่ใช่2คนมันเป็นแค่3คนเท่านั้นเอง ชอบกันตอนแล้วก็พอกลับมาอยู่3คนชอบความแบบมีความจุดพลุเย่ถุงเงินฉันกลับมาแล้วมีความสุขคือลม อ่ะเอาเป็นว่าดูเรื่องนี้เอาฮานะครับผมแต่ถามว่าความฮาตรงนั้นมันเกิดจากความที่รู้สึกว่า ในข้างในความฮาเขาใส่ detail ไปเยอะมากนะเขาใส่สาระแทรกเข้าไปด้วยเรื่อง polyamory ต่างๆเอ่ยเรื่องสามเหลี่ยมความรักเอ่ยเขาใส่ความรู้พวกนี้เข้ามาให้เราด้วยนะไม่ใช่แบบมาแบบผิวๆด้วยมาแบบให้เราเข้าใจผ่านภาพแม้มันจะตลกไปเสียหน่อยแต่คนดูปุ๊บแล้วเข้าใจ แล้วสำหรับเราคือแบบก็ถือว่า เขาทำออกมาแล้วมัน success นะมันก็ทั้งตลกด้วยแฝงอะไรบางอย่างด้วยคือจะดูเอาตลกเฉยๆก็ได้หรือจะดูเอาสาระก็ได้หรือจะดูเอาแค่หยิ่นวอร์ยุ่นก็ได้นะครับผมคือดูได้หมดทุกสไตล์เลยสำหรับเรา EP แบบเรื่องเนี้ยทำออกมาได้ปังมากโอเคครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาพูดคุย recap กันแบบประมาณนี้แหละว่าสรุปเรื่องราวเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับผมก็ลองดูซิว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมตลกเหมือนกันไหมเราว่าตลกมากเลยนะใครขำมาช่วยแบบว่าคอมเมนต์ข้างใต้กันว่าดูแล้วขำมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดูไปสมัครนะครับ Family Pack ของ AIS ได้นะครับพอสามารถดูฟรีได้3เดือนตอนนี้นะถ้าเป็นคนที่ใช้ AIS อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นนอกค่ายก็เสีย99 บาทหรือ119 บาทเนี่ยลองไปศึกษาดูนะครับก็ถ้าอยากดูนะฮะก็เราว่าคุ้มนะเหมือนดูหนังเรื่องนึงนะแล้วเขายังมีอีกหลายๆเรื่องต่อไปด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแค่เรื่องนี้จบเรื่องเดียวซึ่งทุกเรื่องที่เคยเป็นของข่าวสะพานไฟตลกทุกเรื่องนะฮะ อ่ะรอไปดูกันละกันนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับการ react อื่นๆในอนาคตนะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนละครับบ๊ายบาย